ครับผม ก็สวัสดีครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ ที่รักและชอบในการเสี่ยงโชคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องคนล่าฝันหวยฟรีนะครับผม ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอสูตรนะครับ 5ตัวมาตัวนะครับ สูตร10หน่วยบนนะครับ มาตัวนะครับ5ตัวมาตัว10หน่วยบนนะครับ มา10หน่วยบนนะครับ เน้นว่ามา10หน่วยบนนะครับ สูตรของเราก็จะใช้ง่ายๆครับ จะคิดง่ายๆครับ <coughs> กราบขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าพูดผิดหรือว่าเขียนหนังสือไม่สวยนะครับนำเสนอไปไม่ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม สูตรของเราก็จะง่ายๆนะครับผม สูตรของเราจะใช้หลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ ง่ายๆก็คืองวดที่ออก811นะครับ ข้างล่างออก8 8นะครับ ก็ใช้1บวก8เท่ากับ9นะครับ ก็เอา9มาตั้ง นับเพิ่มไป0 1 2 3นะครับ นับเพิ่มไป5ตัวนะครับผม ก็จะเป็น9 0 1 2 3นะครับ5ตัวมาตัว10หน่วยบนนะครับ <coughs> มันต่อมาก็ออก9 9 7นะครับ ข้างล่างออก9 8นะครับ ก็9ก็เข้ามาที่หลัก10บนนะครับ หลัก10หลักร้อยบนนะครับ มา10หน่วยนะครับ ก็จะเน้นที่10หน่วยบนนะครับ ร้อยไม่เกี่ยวไม่เน้นไม่เอานะครับ จะเน้นเฉพาะ5ตัวนี้นะครับ มาที่10หน่วยบนนะครับ5ตัวนี้ต้องมีตัวหนึ่งตัวใดมานะครับ10หน่วยบนนะครับ ต่อมาก็จะออก9 9 7ข้างล่างออก8ออก9 8นะครับ ก็จะใช้7หน่วยบนบวก10ล่าง7บวก9เท่ากับ16ครับ ก็จะนำ6มาตั้งนับเพิ่มไป7 8 9 0นะครับ ต่อมาก็จะออก0 8 3นะครับ ข้างล่างออก5 7นะครับ8ก็จะมาที่หลัก10บนนะครับ มาที่หลัก10บนนะครับ ต่อมาก็ใช้3หน่วยบน บวก10ล่างคือ5นะครับ3บวก5เท่ากับ8นะครับ8นะเพิ่มไป9 0 1 2นะครับ เมื่อต่อมาออก8 9 3นะครับก็เข้า8 9 9นะครับเข้าที่10นะครับ10บนนะครับ9มา10บน ออก8 9 3ข้างล่างออก5 9นะครับ3ก็มานะครับต่อมาก็ใช้3บวก5ก็จะได้8ไอตัวเดิมนะครับ นับไป9 0 1 2นะครับ เมื่อต่อมาออก0 5 1นะครับ ข้างล่างออก3 8นะครับ ก็ใช้ ก็สูตรของเราก็เข้าที่ หลักหน่วยนะครับคือ1นะครับมาที่หลักหน่วยนะครับวันนี้ ก็ใช้หน่วยบนบวก10ล่างก็คือ1บวก3เท่ากับ4ไปไวหน่อยนึงนะครับ หน่วยบนบวก10ล่าง3บวก1เท่ากับ4นับเพิ่มไป4 5 6 7 8นะครับ ก็จะออกเมื่อต่อมาก็ออก4 0 4นะครับข้างล่างออก40นะครับ ก็เข้าที่เลข4นะครับ ติดมาทั้งร้อยทั้งหน่วยนะครับ แต่สูตรเราคือจะเน้นเฉพาะ10หน่วยบนนะครับ5ตัวต้องมา10หน่วยบน1ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นที่10หน่วยนะครับผม ก็ขอ เรียนให้ทราบนะครับว่ามา10หน่วยนะครับผม เน้นที่10หน่วยนะครับผม ถ้าภาพเบลอๆหรือว่ามันสั่นนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะบางที กล้องมันก็สั่นนะครับมันไม่มี ไม้กันสั่นนะครับ มือก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็ ต่อมานะครับ ต่อมาก็ใช้ หลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนคือ1ครับ1บวก3 10ล่าง ก็จะได้4นะครับนับไป5 6 7 8นะครับออก4 0 4นะครับ ย้ำรอบหนึ่งนะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ที่เลข4นะครับเข้ามาที่หน่วยบนนะครับต่อมาก็ นำ4บวก4ได้8นะครับ8 9 0 1นะครับ2ออก6 6 1นะครับ ล่างออก4 6นะครับเข้าที่เลข1นะครับหน่วยบนนะครับ ต่อมาใช้หน่วยบนบวก10ล่าง1บวก4ได้5นะครับ5นับเพิ่มไป6 7 8 9นะครับต่อมาออก9 9 4นะครับ9เข้ามาที่10บนนะครับ ต่อมาใช้หลักหน่วยบนบวก10ล่างนะครับ4บวก8 4บวก8เป็น12นะครับมาเริ่มกันที่ ใหม่เลยนะครับ4บวก8เป็น12นะครับนับหน่วยเอาเฉพาะหน่วยบน หน่วยนะครับมาตั้งนับเป็น3 4 5 6ครับ ก็จะออก303นะครับ ข้างล่างออก70นะครับ ต่อมาก็ใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ3บวก7เท่ากับ10เท่า0นำ0มานับเพิ่มเป็น1 2 3 4นะครับ ต่อมาออก6 2 8นะครับ ข้างล่างออก1 9นะครับเข้าที่2นะครับ10บนนะครับ มาที่หลัก10บน ต่อมาใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ8บวก1เท่ากับ9นะครับนับเพิ่มเป็น0 1 2 3นะครับ6 3 9 5นะครับ ก็เข้า9ที่หลัก10บนนะครับ ต่อมาใช้5หน่วยบนบวก10ล่าง5บวก1เท่ากับ6นะครับ นับเพิ่มไป6 7 8 9 0นะครับ ก็ออก307นะครับ ข้างล่างออก9 7นะครับเข้าที่7เข้าที่0นะครับ10หน่วยบนนะครับ วันนี้มา2ตัวเลยนะครับมาทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ เมื่อต่อมานะครับผมใช้หน่วยบนคือ7บวก10ล่างคือ9 7บวก9เท่ากับ16 6นับเป็น7 8 9 0นะครับ เอามาออก603นะครับ ข้างล่างออก39นะครับเข้าที่เลข0นะครับ10บนนะครับ ต่อมาใช้3หน่วยบน บวก10ล่างนะครับหน่วยบนบวก10ล่าง3บวก3เท่ากับ6นับเป็น7 8 9 0สูตรของเราเริ่มจากวันที่1มีนานะครับที่ลงไว้ให้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ต่อมางวดนี้เราก็จะลง เป็นของวันที่16นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับออก1มีนาออก ขอโทษนะครับผมหยิบปากกาแป๊บหนึ่ง งวดที่ผ่านมา ก็จะออกที่5 3 8นะครับ ข้างล่างออก73นะครับ วันที่1มีนาที่ผ่านมานะครับ สูตรของเราก็จะเข้าที่8นะครับ หน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าที่8หน่วยบนนี่นะครับ ต่อมางวดนี้ เราก็จะใช้ หน่วยบน บวก10ล่างนะครับ นำ8ประบวก7นะครับเป็น15นะครับ8บวก7เท่ากับ15นะครับ ก็จะนำ5มาตั้งนะครับ นับเพิ่มไป6 7 8 9 6 7 8 9นะครับ งวดวันที่16มีนา รอผลนะครับรอผลนะครับ16มีนานะครับ ผมจะเขียนไว้ข้างๆนี้นะครับ ที่16มีนานะครับ16 มค 64นะครับ เลข5 6 7 8 9 5ตัวนี้ต้องมี10หน่วยติดมาตัวหนึ่งนะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับต้องมี ใน5ตัวนี้นะครับต้องมา10หน่วย8 9หรือจะเป็น6 6 7 8 9หรือจะเป็น6หรือจะเป็น9นะครับ ก็มารอลุ้นกันวันที่16ว่าจะมาตัวไหนนะครับผม ก็ไปรับชมสูตร ต่อไปเลยครับผม ทีนี้ก็จะมาชมสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็จะไม่ยากครับง่ายๆเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ก็จะใช้ การคิดง่ายๆนะครับ ใช้10บนนะครับ10บนนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตร เด่นบน4ตัวมาตัวนะครับเด่นบน4ตัวมาตัวนะครับ ง่ายๆคือเด่นบน4ตัวมาตัวนะครับ ใช้หลัก10บนนะครับเราก็จะเริ่มเหมือนกันนะครับเริ่มตั้งแต่ งวดที่ออก811นะครับใช้10บน10บนคือ1 1บวกเลข3คงที่นะครับ เลข3เป็นเลขคงที่ตลอดนะครับใช้10บนบวก3เป็นเลขคงที่ตลอดนะครับ1บวก3เท่ากับ4นะครับนับไป5 6 7นะครับ มาแต่มาออก9 9 7นะครับ7ก็มาที่หน่วยบนนะครับ ต่อมาก็ใช้10บนนะครับ10บนคือ9บวก3คงที่ เท่ากับ12นะครับใช้2นับเพิ่มไป3 4 5มาแต่มาออก0 8 3นะครับก็มาที่หน่วยบนนะครับ3ไปไวนิดนึงนะครับมาต่อมาก็8นะครับ10บนนะครับบวก3คงที่ เท่ากับ8บวก3เท่ากับ11นะครับเท่ากับ1นำ1มาตั้งนับไป2 3 4นะครับ มาต่อมาออก8 9 3นะครับ3ก็เข้าที่หน่วยบนนะครับ สูตรนี้ชอบมาที่หน่วยนะครับ ก็เข้ามาหน่วยบนนะครับ แล้วก็ต่อมาใช้9บวก3นะครับ ก็เป็น 12 2 3 4 5นะครับ ออก 0 5 1นะครับ ก็มาที่ 10 บนนะครับ ต่อมาใช้5บวก3ก็ได้8นะครับ นับเพิ่มไป 9 0 1นะครับ ออก 4 0 4 ข้างล่างออก 4 0นะครับ ก็เข้าที่ 0 ใน 10 บนนะครับ งวดต่อมาไปไวๆเลยนะครับงวดต่อมาก็0บวก3นะครับ10บนบวก3คงที่ เท่ากับ6เอ้ยเท่ากับ3นะครับขออภัยด้วยที่พูดผิดนะครับ0บวก3เท่ากับ3นะครับ นับไป4 5 6นะครับ ต่อมาออก6 6 1นะครับ ก็เข้าที่เลข6นะครับผม ต่อมาใช้10บนบวก3คงที่ก็6บวก3ก็เป็น9นะครับ9นับเพิ่มไป0 1 2นะครับก็ ต่อมาก็ออก9 9 4นะครับ ข้างล่างออก8 4นะครับ เข้าที่เลข9นะครับ10บนนะครับ ต่อมาเช็ค10บนบวก3คงที่9บวก3ก็ได้12นะครับ นับเพิ่มไป3 4 5นะครับ ออก303นะครับ ข้างล่างออก70นะครับ เข้าที่เลข3หลักหน่วยนะครับ ต่อมา10บน ก็คือ0นะครับ10บนก็คือ0นะครับ0บวก3ก็เท่ากับ3นะครับ3นับไป4 5 6นะครับ ออก6 2 8นะครับงวดนี้หลุดนะครับ หลุดไปที่หลักร้อยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร เด่นบนนะครับ4ตัวมาตัวนะครับ ไม่เน้นที่10หน่วยนะครับ แต่เน้นมา3ตัวบนนะครับมา หลุดนี้งวดนี้หลุดไปที่หลักหน่วยนะครับเอ้ยหลักร้อยนะครับ ไปหลักร้อย ต่อมาใช้2 10บนคือ2นะครับ2บวก3คงที่นะครับ2บวก3เป็น5นะครับ5นับไป6 7 8ก็ออก3 9 5นะครับ กลับเข้ามาหน่วยนะครับ กลับเข้ามาหน่วยนะครับ กลับเข้ามา10หน่วย ต่อไปใช้9บวก3เท่ากับ12นะครับ นับไป2 3 4 5นะครับ2 3 4 5ก็ต่อมาออก3 3 0 7ครับ วันนี้ก็ หลุดไปที่หลักร้อยนะครับ เราได้สูตรของเราได้2 3 4 5นะครับ หลุดไปที่หลักร้อย วันนี้ก็ไปที่หลักร้อยแล้วก็มาบวก10บนนะครับ10บนใช้10บนบวก3คงที่นะครับ นำ0ไปบวก3ได้3 3นับไป4 5 6นะครับ ก็ออก6 0 3นะครับ ก็กลับเข้ามาหน่วยนะครับ ต่อมาใช้10บนก็คือ0นะครับ0บวก3คงที่ได้3นะครับ เท่ากับ 3 นับไป 4 5 6 นะครับ งวดต่อมางวดที่ผ่านมานะครับ ก็ออก 5 3 8 นะครับ ข้างล่างออก 7 3 นะครับ ก็เข้าที่เลข 3 นะครับ หลัก 10 บนนะครับ ต่อมาใช้ 10 บนคือ 3 นะครับ 3บวก 3 ได้ 6 นะครับ 6 นับเป็น 7 8 9 นะครับ 6 7 8 9 นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะชนกับสูตรที่เราลงไปให้ที่แล้วนะครับ ที่ตัวไหนนะครับ นี่นะครับ ดูใส่กันนะครับ ชนที่ 6 7 8 9 นะครับ ชนที่ 6 7 8 9 ชน 4 ตัวนี้นะครับ คาดว่า 4 ตัวนี้น่าจะมา 10 หน่วยบน ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ ระหว่าง 6 7 8 9 นี่นะครับ 4 ตัวนี้ต้องมาตัวหนึ่งแล้วครับ แน่นอนนะครับชัวร์ๆครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ลืมคำเตือนนะครับ สูตรหวย การคิดคำนวณเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ คิดค้นคำนวณมาเพื่อให้รับชม เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ ให้เป็นแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ รัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรชมนะครับ ก็ทำตามกฎทำตามช่องกติกาของทางช่อง YouTube นะครับ ก็คือ ผู้ใดที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมคลิปนี้นะครับผม ถ้ารับชมก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราทำคลิปใหม่ๆ จะได้ เข้ามารับชมก่อนใครนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็ขอกราบขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับกับสวัสดีครับผม ขอให้เฮงรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม